จุดเริ่มต้นของปัญหา ทำไมเงินไม่เคยพอใช้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยมีความรู้สึกแบบเดียวกับผมในช่วงวัยทำงานแรก ๆ เงินเดือนออกปุ๊บ เหมือนเงินก็ละลายหายไปในอากาศปั๊บ ไม่กี่วันแรกยังพอเหลือ แต่พอสิ้นเดือนเมื่อไหร่ แทบต้องรอวันเงินเดือนเข้ารอบใหม่ทุกที ตอนที่ผมได้เงินเดือนก้อนแรก ผมบอกตัวเองว่า โอเค คราวนี้แหละ เราจะเก็บเงินให้ได้ ผมวาดฝันไว้เลยว่าจะมีเงินเก็บก้อนแรกภายใน หก เดือน อย่างน้อยก็ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท แล้วค่อยเอาไปต่อยอดลงทุนหรือทำอะไรสักอย่าง แต่พอเวลาผ่านไปจริง ๆ ความจริงมันโหดร้ายกว่าที่คิด เงินเก็บที่ตั้งใจไว้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยสักเดือนเดียว บางเดือนยังติดลบต้องรูดบัตรเครดิต หรือยืมเงินเพื่อนมาหมุนด้วยซ้ำ วงจรที่ผมเจอทุกเดือน หนึ่ง. ต้นเดือนอารมณ์ดี เงินเดือนเข้า รีบไปกินอาหารดีๆ ซื้อของที่อยากได้มาตั้งนาน รู้สึกว่าตัวเองทำงานเหนื่อยมาตลอดเดือน ก็ต้องให้รางวัลบ้างสิ สอง. กลางเดือน เริ่มกังวล เงินในบัญชีเริ่มบางลง แต่ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่า เอานะ เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว สาม. ปลายเดือนลำบากใจ เงินเหลือไม่พอต้องเริ่มจำกัดการใช้ บางครั้งถึงขั้นยืมเงินหรือรูดบัตรล่วงหน้า แล้ววนกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่ วงจรที่ผมเจอทุกเดือน ตอนนั้นผมโทษเงินเดือนน้อย ผมคิดว่าก็เพราะเราได้เงินเดือนน้อยไงถึงเก็บไม่ได้ แต่จริงๆ แล้วพอได้ขึ้นเงินเดือน ปัญหาก็ยังเหมือนเดิม เก็บไม่ได้อยู่ดี ผมถึงได้เริ่มสงสัยว่า หรือจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องรายได้ แต่มันคือเรื่องวิธีคิดเรื่องการใช้เงินกันแน่ จุดที่ทำให้ผมตาสว่าง มีวันหนึ่งเพื่อนสนิทของผมที่ได้เงินเดือนพอๆกัน แต่เขามีเงินเก็บหลายหมื่นแล้ว เขาชวนไปเที่ยวต่างจังหวัด แถมบอกว่าออกค่าที่พักให้เอง ผมตกใจมาก เลยถามว่า เฮ้ย นายทำได้ยังไงวะ ทำไมเรายังไม่มีเงินเก็บเลย เขายิ้มแล้วตอบว่า ก็ง่ายๆเลย นายใช้เงินแบบให้เงินนำอารมณ์ แต่ฉันใช้เงินแบบให้แผนนำอารมณ์ คำพูดประโยคนั้นเหมือนค้อนมาทุบหัวผมเต็มๆ ใช่แล้ว ผมใช้เงินตามอารมณ์ อยากกินก็กิน อยากซื้อก็ซื้อ ไม่มีการคิดล่วงหน้าเลยว่าผลลัพธ์ปลายเดือนจะเป็นยังไง ผมเริ่มสังเกตตัวเอง ผมลองย้อนดูพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองแต่ละเดือน แล้วจดออกมา ผลที่ได้คือ หนึ่ง. มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเยอะมาก เช่น กาแฟแก้วละร้อย อาหารหรูที่ไม่จำเป็น สอง. ซื้อของออนไลน์ตามโปร flash sale ทั้งที่ไม่ได้ต้องการจริง ๆ สาม. ไม่เคยแยกเงินเก็บออกตั้งแต่แรก แต่รอให้เหลือค่อยเก็บ ซึ่งก็ไม่เคยเหลือ พอเห็นแบบนี้ ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ปัญหาไม่ใช่เงินเดือน แต่เป็นวิธีคิดเรื่องการใช้เงินของเราเอง ความคิดใหม่ที่เริ่มเปลี่ยน ผมตั้งใจว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ จากใช้ก่อนเก็บทีหลัง เพราะเก็บก่อนใช้ทีหลัง จากตามใจอารมณ์ เพราะตามแผนที่วางไว้ ตอนแรกมันไม่ง่ายเลย เพราะมันขัดกับความเคยชินของผม แต่ผมบอกตัวเองว่า ถ้ายังคิดแบบเดิม ชีวิตก็จะวนลูปเดิมๆไปอีกหลายปี นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน mindset เรื่องการใช้เงินของผมครับ และมันกลายเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการเงินของผม บทที่ สอง ก้าวแรกของการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน หลังจากที่ผมรู้แล้วว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รายได้ แต่เป็นวิธีคิดและพฤติกรรมใช้เงิน ผมก็เริ่มจริงจังกับการเปลี่ยนแปลง แต่บอกตามตรงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมชินกับการใช้เงินแบบตามใจตัวเอง อยากกินก็กิน อยากซื้อก็ซื้อ ความสุขมันอยู่ตรงนั้นทันที แต่การเก็บเงินมันคือความสุขที่ยังไม่เกิดขึ้น ต้องรอต้องอดทน และที่สำคัญต้องตัดใจจากความอยากในปัจจุบัน การเปลี่ยนวิธีคิดข้อแรก เงินเก็บไม่ใช่สิ่งที่เหลือ ก่อนหน้านี้ผมชอบบอกตัวเองว่า สิ้นเดือนถ้าเหลือจะเก็บ แต่ผลคือไม่เคยเหลือ เพราะความอยากใช้มันมีมาตลอดเวลา เพื่อนผมคนนั้นแหละที่เคยพูดกับผมว่า เงินเก็บไม่ใช่สิ่งที่เหลือจากการใช้ แต่ต้องเป็นสิ่งแรกที่ถูกกันออกไป ผมเลยลองทำดู เปิดบัญชีใหม่หนึ่งบัญชี ตั้งชื่อเลยว่า บัญชีอิสรภาพ แล้วทุกครั้งที่เงินเดือนเข้า ผมกันออกทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปในนั้น ห้ามแตะ ห้ามโอนออกมาใช้เด็ดขาด ตอนแรกมันรู้สึกเหมือนเงินเดือนลดลงทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเงินหายไปดื้อๆ แต่พอใช้ชีวิตจริง ๆ ผ่านไปสักเดือน ผมก็ปรับตัวได้ แค่ต้องตัดบางสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่น ลดการกินข้าวนอกบ้านจากสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้ง เหลือ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ลดการสั่งกาแฟแก้วละร้อยทุกเช้า หันมาชงเอง เลิกกดสั่งของออนไลน์ตามอารมณ์ แค่ตัดสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ออกไป ผมก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แถมเงินเก็บก็ก้อนแรกก็เริ่มเกิดขึ้นจริง ๆ การเปลี่ยนวิธีคิดข้อ สอง ใช้เงินตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำงบประมาณรายจ่ายเลย คิดว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่พอเงินไม่เคยเหลือ ผมก็ต้องยอมลอง ผมเริ่มจากการจดทุกค่าใช้จ่ายในหนึ่งเดือน จดละเอียดมาก กาแฟ สี่สิบห้า บาท ข้าวกลางวัน หกสิบ บาท ค่ารถไฟฟ้า สี่สิบสอง บาท ผมจดหมด ผลลัพธ์คือผมแทบช็อก เงินรั่วไปกับของเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมไม่เคยใส่ใจ รวมกันเกือบ ห้าพัน บาทต่อเดือน แค่กาแฟกับขนมก็เดือนละพันกว่าบาทแล้ว ของที่กดสั่งเพราะเห็น flash sale รวมกันก็อีก สองพัน กว่า นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมเข้าใจว่า เงินก้อนใหญ่ไม่ได้หายไปไหน แต่หายไปกับเรื่องเล็กๆ ทุกวัน จากนั้นผมเริ่มทำแผนการใช้เงินจริงจัง เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็น กินอยู่เดินทาง ค่าใช้จ่ายเพื่อความสุข บันเทิง กินเล่นช็อปนิดหน่อย และเงินเก็บและลงทุน พอแบ่งแบบนี้ผมรู้สึกว่าคุมเกมเงินได้มากขึ้น เพราะไม่ใช่ห้ามตัวเองใช้ แต่เป็นการใช้ด้วยสติ การเปลี่ยนวิธีคิดข้อ สาม ของที่ซื้อเท่ากับเวลาชีวิตที่หายไป มีวันหนึ่งผมกำลังจะกดซื้อหูฟังใหม่ราคา สามพัน บาท ทั้งที่มีหูฟังเก่าใช้งานได้ปกติ เพื่อนผมถามคำเดียวว่า นายต้องทำงานกี่วันถึงจะได้หูฟังอันนี้ ผมเงียบไปเลย ลองคำนวณคร่าวๆ เงินเดือนผมหารออกมาเป็นรายวัน หูฟังอันนี้คือเวลาทำงานเกือบ สาม วันเต็มๆ ที่ต้องแลกมา ผมเลยเริ่มเปลี่ยนมุมมองใหม่ ทุกครั้งที่จะซื้อของ ผมถามตัวเองว่า สิ่งนี้คุ้มค่ากับเวลาชีวิตที่ต้องแลกมาหรือเปล่า ถ้าไม่ซื้อจะเสียหายอะไรไหม อีก เจ็ด วันยังอยากได้อยู่หรือเปล่า บอกเลยว่าแค่คำถามเหล่านี้ช่วยผมหยุดซื้อของฟุ่มเฟือยไปได้เยอะมาก ความรู้สึกเมื่อเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด ตอนแรกมันไม่ง่าย ต้องฝืน ต้องอดทน ต้องห้ามใจตัวเอง แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือความภูมิใจเล็กๆ ทุกครั้งที่เห็นยอดเงินเก็บในบัญชีมันขยับขึ้น จากเดิมที่ผมเคยคิดว่าเงินเก็บเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นว่ามันเริ่มจับต้องได้จริงๆ ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมา ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วรอเงินเดือนเข้ามาแก้ปัญหาชั่วคราว บทสรุปของบทนี้ ก้าวแรกของการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน คือการยอมรับว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ที่เงินเดือน และจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนเล็กๆ ทีละข้อ หนึ่ง เก็บก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ สอง ใช้เงินตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์ สาม มองของที่ซื้อเป็นเวลาชีวิตที่ต้องแลกมา บทที่ สาม เมื่อเริ่มมีเงินเก็บ ความท้าทายใหม่ก็เข้ามา หลังจากที่ผมเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการใช้เงินได้สักพัก สิ่งที่ผมเฝ้ารอและดีใจที่สุดก็มาถึงครับ เงินเก็บก้อนแรกของชีวิต ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่ก้อนใหญ่โตอะไร แค่ไม่กี่พันบาท แต่สำหรับผมที่เคยเก็บไม่ได้เลย มันเหมือนหลักฐานชิ้นแรกว่าความพยายามของผมใช้ได้จริง แต่เชื่อไหมครับว่าการมีเงินเก็บครั้งแรก มันก็พาเอาความท้าทายใหม่เข้ามาด้วยเหมือนกัน ความท้าทายแรก ความอยากที่แอบซ่อนอยู่ ทันทีที่เห็นเงินในบัญชี บัญชีอิสรภาพของผมเริ่มขยับขึ้น ความคิดแวบแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือ เอาเงินก้อนนี้ไปซื้ออะไรดีนะ เหมือนสมองมันไม่ชินกับการเห็นเงินอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ ความอยากใช้มันก็กลับมาอีกครั้ง ผมเริ่มคิดถึงรองเท้าที่อยากได้ โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่เล็งไว้ หรือทริปเที่ยวสั้น ๆ สักที่ นี่แหละครับ ความจริงที่เจ็บปวดของคนที่เริ่มเก็บเงินได้ การเก็บไม่ยากเท่าการไม่เอาไปใช้ ถัดมาวิธีที่ผมแก้ปัญหานี้ ผมตั้งกฎกับตัวเองเลยว่า เงินในบัญชีบัญชีอิสรภาพ ห้ามแตะ เว้นแต่ใช้ลงทุนเท่านั้น แล้วผมก็เปิดบัญชีใหม่อีกบัญชีหนึ่ง เรียกว่าบัญชีความสุข เพื่อใช้เก็บเงินไว้สำหรับการให้รางวัลตัวเอง เช่น ถ้าอยากไปเที่ยว อยากซื้อของ ผมจะเก็บเงินในบัญชีนี้แทน พอครบตามจำนวนก็ค่อยซื้อ ความสุขมันก็ยังอยู่ แต่ไม่ไปกระทบกับเงินเก็บหลัก วิธีนี้ทำให้ผมได้ทั้งความภูมิใจว่าเงินเก็บยังอยู่ครบ และก็ยังได้ความสุขเล็กๆ จากสิ่งที่อยากทำ ถัดมาความท้าทายที่ สอง คำพูดจากคนรอบข้าง พอผมเริ่มจริงจังกับการเก็บเงิน สิ่งที่เจอบ่อยคือคำพูดแบบนี้จากเพื่อนๆ หนึ่ง. เก็บทำไมเยอะแยะ ใช้ให้มีความสุขตอนนี้ดีกว่า สอง. เงินเดือนไม่ได้เยอะขนาดนั้น เก็บไปก็ไม่รวยหรอก สาม. เก็บแล้วไม่ได้ใช้ เดี๋ยวก็ตายฟรี แรกๆ คำพูดแบบนี้มันทำให้ผมหวั่นไหวเหมือนกันนะครับ ผมก็ถามตัวเองว่า จริงเหรอวะ เรากำลังทำถูกไหม แต่ผมก็เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเริ่มทำ เพราะผมเห็นแล้วว่า อย่างน้อยมันทำให้ผมไม่ต้องมานั่งเครียดสิ้นเดือนเหมือนเมื่อก่อน สุดท้ายผมสรุปกับตัวเองว่า คนที่พูดแบบนั้นคือคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเงินเก็บ เพราะเขาไม่เคยมีมันจริง ๆ ถัดมาความท้าทายที่ สาม การยกระดับเป้าหมาย ตอนแรกผมแค่ตั้งเป้าว่าอยากเก็บเงินให้ได้เงินหมื่นบาทก้อนแรก แต่พอทำได้จริง ๆ ผมก็เริ่มคิดต่อว่า แล้วต่อไปจะเอายังไง จะเก็บก้อนต่อไปเป็น ห้าหมื่น บาทไหม หรือควรเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างแทน หรือจะเริ่มเก็บเพื่อเป้าหมายใหญ่ เช่น เงินก้อนซื้อบ้านซื้อรถ นี่แหละครับ ความท้าทายใหม่ มันไม่ใช่แค่จะเก็บได้ไหม แต่กลายเป็นเก็บแล้วจะเอาไปทำอะไร ผมถึงได้เริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนมากขึ้น เพราะผมรู้ว่าเงินเก็บอย่างเดียวมันอาจไม่พอถ้าอยากสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงจริง ๆ บทเรียนสำคัญที่ได้จากช่วงนี้ หนึ่ง. เงินเก็บแรก ๆ เป็นเหมือนบททดสอบความอดทน ไม่ใช่เรื่องการมีวินัยแค่ตอนเก็บ แต่ต้องมีวินัยตอนที่เห็นมันอยู่เฉยๆ สอง. อย่าให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดชีวิตการเงินเรา เพราะตอนเขาพูดเขาไม่ได้ช่วยเราตอนเราลำบากหรอก สาม เป้าหมายต้องยกระดับอยู่เสมอ การเก็บเงินโดยไม่มีเป้าหมายปลายทาง มันทำให้หมดแรงบันดาลง่าย แต่พอมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะรู้ว่าเรากำลังทำไปเพื่ออะไร ความรู้สึกของผมตอนนั้น ผมเริ่มภูมิใจกับตัวเองมากขึ้น ที่ไม่ใช่คนที่รอเงินเดือนออกอย่างเดียวอีกต่อไป ผมเริ่มมีเงินสำรองเล็กๆ ที่ทำให้ผมอุ่นใจ แม้เงินจะยังไม่มาก แต่ความรู้สึกมั่นคงทางใจก็เพิ่มขึ้น ที่สำคัญ ผมรู้แล้วว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่เรื่องของการมีรายได้สูงหรือต่ำ แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด วิธีจัดการ และการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ถัดมาสรุปบทที่ สาม เมื่อเราเริ่มมีเงินเก็บ ความท้าทายไม่ได้หมดไป แต่มันเพิ่งเริ่มต้น เราต้องสู้กับความอยากที่แอบเข้ามา เราต้องสู้กับคำพูดของคนรอบข้าง เราต้องยกระดับเป้าหมาย เพื่อให้การเก็บเงินมีความหมาย นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการมีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิตครับ บทที่ สี่ การเรียนรู้เรื่องการลงทุนครั้งแรกของผม หลังจากที่ผมเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรก ความคิดในหัวก็เปลี่ยนไปทันที จากเดิมที่เคยคิดแค่เก็บให้ได้ก่อน ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยว่า ถ้าเงินมันนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชี แบบนี้มันโตทันเงินเฟ้อได้จริงเหรอ เพราะผมสังเกตเห็นชัดเลยครับว่า ข้าวแกงที่เคยจานละ สามสิบห้า บาท ตอนนี้ขึ้นเป็น ห้าสิบ บาทแล้ว กาแฟแก้วละ สี่สิบ ก็กลายเป็น หกสิบ ค่ารถไฟฟ้าก็แพงขึ้นทุกปี นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อที่ครูเคยสอนสมัยมัธยม แต่ตอนนั้นไม่เคยสนใจเลย จนมารู้สึกเอาตอนใช้ชีวิตจริง ถัดมาจุดเริ่มต้นการหาความรู้ ผมไม่ได้กระโดดไปลงทุนทันทีหรอกครับ เพราะยังไม่รู้จะเริ่มยังไง สิ่งแรกที่ผมทำคือหาความรู้ ผมเริ่มจากอ่านหนังสือการเงินที่เขียนง่ายๆ อย่างพ่อรวยสอนลูก ฟังพอดแคสต์ด้านการลงทุนระหว่างทางไปทำงาน ดูคลิป YouTube เกี่ยวกับหุ้น กองทุน และการออม ยิ่งหาความรู้มากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งตระหนักว่าการเก็บเงินอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆ ถ้าอยากให้เงินงอกเงย ต้องปล่อยให้มันทำงานแทนเรา ถัดมาความกลัวที่ตามมา แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกผมกลัวมากครับ กลัวขาดทุน กลัวเสียเงินที่อุตส่าห์เก็บมา กลัวว่าตัวเองจะไม่มีความรู้พอ ผมยังจำได้เลยครับว่า วันแรกที่เปิดแอปซื้อกองทุนครั้งแรก แค่วางเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าไป ผมก็นั่งลุ้นแทบทั้งวัน พอเห็นตัวเลขสีแดงติดลบไม่กี่บาท ใจแทบจะวายแล้ว ตอนนั้นผมเข้าใจเลยว่าทำไมหลายคนถึงไม่กล้าลงทุน เพราะความกลัวมันบีบหัวใจจริง ๆ ถัดมาวิธีที่ผมใช้เอาชนะความกลัว ผมเริ่มจากหลักการง่ายๆ ที่เจอจากหนังสือเล่มหนึ่ง ลงทุนเฉพาะเงินที่พร้อมจะเสี่ยงได้
ผมเลยแบ่งเงินเก็บออกเป็นสองส่วน หนึ่ง. เงินสำรองฉุกเฉิน กันไว้ใช้ยามจำเป็น ห้ามแตะ สอง. เงินลงทุน เอาไว้เรียนรู้และลองผิดลองถูก ตอนแรกผมลงทุนแค่เดือนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ลงในกองทุนรวมที่เสี่ยงต่ำ เพราะอยากฝึกให้ตัวเองชินกับความผันผวนของตลาดก่อน ถัดมาบทเรียนแรกที่ผมได้จากการลงทุน หนึ่ง. ตลาดไม่เคยเป็นไปตามใจเรา อยากให้มันขึ้นตลอด แต่ความจริงมันขึ้นบ้าง ลงบ้าง ต้องเรียนรู้ที่จะไม่ตื่นตระหนกเวลาเห็นตัวเลขแดง สอง. การลงทุนคือการทดสอบความใจร้อน ผมเคยคิดว่าจะรวยเร็ว แต่พอเรียนรู้จริง ๆ ถึงเข้าใจว่าการลงทุนที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา ไม่ใช่หวังรวยทางลัด สาม. ยิ่งรู้มาก ยิ่งกลัวน้อยลง พอศึกษามากขึ้น เข้าใจระบบ เข้าใจความเสี่ยง ความกลัวก็ลดลง เหลือแค่ความระมัดระวัง ถัดมาการเปลี่ยนวิธีคิดที่สำคัญ ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าการเก็บเงินคือการปลอดภัยที่สุด แต่พอได้เรียนรู้เรื่องการลงทุน ผมเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า การไม่ลงทุนเลยต่างหากที่เสี่ยงที่สุด เพราะเงินเราจะถูกเงินเฟ้อตัดค่าลงไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว นี่คือจุดที่ทำให้ผมเริ่มมองเงินเก็บ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีอีกต่อไป แต่มองเป็นกองทัพเล็กๆ ที่ถ้าจัดการดีๆ มันจะออกไปทำงานแทนเรา และพาเพื่อนกลับมามากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกเมื่อผ่านช่วงนี้ ตอนที่เห็นเงินลงทุนก้อนแรกมีกำไรแค่หลักร้อย ผมดีใจมากกว่าตอนได้เงินเดือนขึ้นซะอีก ไม่ใช่เพราะจำนวนเงิน แต่มันคือความรู้สึกว่า นี่ไง เงินเริ่มทำงานแทนเราแล้วจริง ๆ มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้ผมอยากเรียนรู้เรื่องการเงินมากขึ้น อยากหาวิธีทำให้อนาคตมั่นคงขึ้น และอยากพิสูจน์กับตัวเองว่า คนธรรมดาเงินเดือนกลางๆ ก็สามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ ถัดมาสรุปบทที่ สี่ การลงทุนครั้งแรกของผม สอนว่า ความกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่การเริ่มเล็กๆ จะช่วยให้เราฝึกความกล้า เงินเก็บไม่ควรอยู่นิ่ง ต้องให้มันทำงานแทนเรา การมีความรู้คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในการลงทุน นี่แหละครับ คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่เปลี่ยน mindset เรื่องเงินของผมไปตลอดกาล
บทที่ ห้า เมื่อการลงทุนทำให้ผมคิดเรื่องอนาคตมากขึ้น ตอนที่ผมเริ่มลงทุนใหม่ๆ ผมยังคิดแค่เรื่องเล็กๆ เช่น ขอให้เงินมันงอกเงยขึ้นบ้าง ขอให้บัญชีไม่ติดลบก็พอแล้ว แต่พอเวลาผ่านไป ความคิดผมก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกขั้นครับ เพราะการลงทุนมันไม่ได้ทำให้ผมเห็นแค่ผลตอบแทน แต่มันทำให้ผมมองชีวิตในระยะยาวมากขึ้น จากรายวัน รายเดือน รายปี ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบคิดแค่พรุ่งนี้ คือได้เงินเดือนมาก็วางแผนใช้จ่ายให้ถึงสิ้นเดือนก็พอ แต่พอเริ่มลงทุน ผมเริ่มรู้สึกว่าการมองสั้นๆแบบนี้มันไม่พอแล้ว ผมเริ่มคิดเป็นเดือน ปี อ่า ถ้าเก็บเดือนละ ห้าพัน อีกหนึ่งปีจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี อีก สิบ ปีจะโตแค่ไหน นี่คือครั้งแรกที่ผมเริ่มใช้เครื่องมือคำนวณดอกเบี้ยทบต้น ลองกดเล่นในแอปคำนวณการเงิน แล้วก็อึ้งไปเลยครับว่า ถ้าเรามีวินัยจริง ๆ เงินหลักหมื่นสามารถกลายเป็นหลักแสนได้ และหลักแสนก็กลายเป็นหลักล้านได้จริง ๆ การลงทุนทำให้ผมเห็นอนาคตที่จับต้องได้ ผมเคยเป็นคนที่พอพูดถึงอนาคตทีไร จะนึกถึงแค่ความไม่แน่นอน เช่น ถ้าเจ็บป่วยจะทำยังไง ถ้าตกงานจะทำยังไง พูดตรงๆ คือ ตอนนั้นผมเห็นอนาคตเป็นเรื่องน่ากลัวมากกว่าน่าตื่นเต้น แต่พอมีเงินเก็บ มีการลงทุน ผมเริ่มเห็นภาพอนาคตที่จับต้องได้จริง ๆ มีเงินก้อนสำรองเผื่อฉุกเฉิน มีพอร์ตลงทุนที่โตขึ้นทีละนิด มีเป้าหมายระยะยาว เช่น อยากซื้อบ้าน อยากเกษียณเร็วขึ้น ความกลัวที่เคยมีเกี่ยวกับอนาคต เริ่มถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจและความหวัง ตรงตาม เป้าหมายใหม่ ไม่ใช่แค่รอด แต่ต้องโต ตอนแรกผมลงทุนเพื่อให้เงินไม่หายไปกับเงินเฟ้อ แต่พอได้เรียนรู้มากขึ้น ผมก็เริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ว่า อยากให้เงินโตจนสร้างอิสรภาพให้ตัวเองได้ ผมเริ่มคิดถึงการเกษียณเร็วขึ้น ฝ่าย Financial Independence Retire Early แม้มันจะดูไกลตัว แต่การมีภาพนี้อยู่ในหัวทำให้ผมจริงจังกับการวางแผนมากกว่าเดิม ปัญหาที่เจอระหว่างทาง แน่นอนครับ ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตลาดหุ้นตกหนักมาก พอร์ตที่เคยเป็นบวกหลักพัน กลายเป็นติดลบหลักหมื่น ผมเครียดจนแทบนอนไม่หลับ ตอนนั้นผมเกือบตัดสินใจขายขาดทุนออกมาแล้ว แต่โชคดีที่หยุดคิดทันว่า การลงทุนมันคือระยะยาว และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งของวัฏจักร ผมเลยเลือกที่จะถือไว้ และปรับ mindset ใหม่ว่า เงินที่ลงทุนไปต้องเป็นเงินที่ไม่ทำให้ชีวิตพัง ถ้ามันแกว่งขึ้นลง พอเวลาผ่านไป ตลาดฟื้น พอร์ตผมก็ค่อยๆ กลับมาบวกอีกครั้ง เหตุการณ์นี้สอนให้ผมเข้าใจจริง ๆ ว่า ความอดทนสำคัญกว่าความเก่ง การคุยเรื่องอนาคตกับครอบครัว เมื่อผมเริ่มมีทิศทางการเงินที่ชัดเจนขึ้น ผมก็เริ่มเอาไปเล่าให้ครอบครัวฟัง ตอนแรกพ่อแม่ยังไม่เข้าใจ บอกว่าลงทุนเสี่ยงนะ เอาเงินฝากธนาคารดีกว่า แต่ผมก็ไม่เถียง ผมแค่เล่าให้ท่านเห็นว่า ถ้าเราฝากเงิน หนึ่งแสนบาทในธนาคาร สิบ ปี ได้ดอกเบี้ยแค่หลักพัน แต่ถ้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีการเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าถึง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินก้อนนั้นอาจโตเป็นหลักแสนเพิ่มขึ้นมา ผมไม่ได้คาดหวังให้ครอบครัวเปลี่ยนทันที แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ ทัศนคติของพวกเขาที่เริ่มเปิดใจมากขึ้น และนี่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่า การเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินไม่ได้ช่วยเราอย่างเดียว แต่มันยังส่งต่อไปถึงคนรอบข้างได้ด้วย สิ่งที่ผมสรุปได้จากการคิดเรื่องอนาคต หนึ่ง. การลงทุนทำให้เราเห็นอนาคตชัดขึ้น เพราะเราเริ่มคิดเป็นระยะยาว ไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้ สอง. เป้าหมายคือเข็มทิศ ถ้าไม่มีเป้าหมายเราจะหลงทางง่ายมาก แต่พอมีภาพอนาคตชัดๆ การตัดสินใจเรื่องเงินก็ง่ายขึ้น สาม. ความอดทนคือกำไรที่แท้จริง คนที่อยู่รอดในตลาดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ใจแข็งพอที่จะทนต่อความผันผวน สรุปบทที่ ห้า การลงทุนไม่ได้แค่ทำให้เงินงอกเงย แต่มันเปลี่ยนวิธีคิดผมเกี่ยวกับอนาคตไปตลอดกาล ผมไม่มองชีวิตแบบเดือนต่อเดือนอีกต่อไป แต่เริ่มคิดว่าอีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปี ผมอยากอยู่ตรงไหน และจะทำยังไงให้ไปถึงตรงนั้นได้ บทที่ หก บทเรียนใหญ่ที่สุดที่ผมได้จากการเปลี่ยน mindset เรื่องเงิน มองย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ผมแทบไม่มีเงินเก็บ ใช้เดือนชนเดือน ไปจนถึงวันนี้ที่ผมสามารถวางแผนการเงินได้ชัดเจน มีเงินเก็บ มีการลงทุน และมีความมั่นใจในอนาคตมากขึ้น ผมบอกได้ครับว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมจริง ๆ ไม่ใช่เงินก้อนโต แต่คือ mindset เรื่องเงิน หนึ่ง. เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย เมื่อก่อนผมใช้ชีวิตเหมือนเป็นทาสเงิน คือหาได้เท่าไหร่ก็รีบใช้ รอเงินเดือนเหมือนรอฝนตกมาแก้กระหาย ใจผมเต็มไปด้วยความกังวลจะพอหรือไม่พอ แต่ตอนนี้ผมมองเงินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้ผมบรรลุเป้าหมาย เช่น ซื้อเวลา ซื้อความสบายใจ ซื้ออิสระในชีวิต ยิ่งเราคุมมันได้มากเท่าไหร่ ชีวิตเราก็ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้น สอง. การใช้เงินสะท้อนความคิด ผมเคยคิดว่าอยากดูรวยต้องซื้อของแพงๆ โทรศัพท์รุ่นใหม่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่สุดท้ายมันก็แค่ทำให้กระเป๋าเงินผมแฟบลงเรื่อยๆ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ การใช้เงินไม่ใช่เรื่องโชว์คนอื่น แต่มันคือการสะท้อนว่าเราให้คุณค่ากับอะไรในชีวิต ถ้าให้คุณค่ากับความรู้ เราจะลงทุนกับการเรียน ถ้าให้คุณค่ากับสุขภาพ เราจะใช้จ่ายเพื่อดูแลตัวเอง และถ้าให้คุณค่ากับอนาคต เราจะเลือกเก็บออมและลงทุน สาม. เงินเก็บคือความมั่นใจในชีวิต ความจริงที่ผมสัมผัสได้ชัดมากคือ พอมีเงินเก็บมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขในบัญชี แต่มันทำให้ใจเรานิ่ง นิ่ง เวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน นิ่ง เวลาเพื่อนชวนไปใช้เงิน เพราะเรารู้จักจัดลำดับความสำคัญ นิ่ง เวลาเจอตลาดการเงินผันผวน เพราะเรามีแผนสำรอง เงินเก็บเปลี่ยนความรู้สึกของผมจากความกลัวไปเป็นความมั่นใจ สี่. การลงทุนคือการลงทุนในตัวเอง ก่อนที่จะใส่เงินไปในหุ้น กองทุน หรืออสังหา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ลงทุนในความรู้และวินัยของตัวเองก่อน ผมเสียเงินไปหลายครั้งเพราะความไม่รู้ ลงทุนตามกระแส ลงทุนตามคนอื่นบอก แต่พอเริ่มหันมาเรียนจริง อ่านหนังสือ ฟังคนที่ประสบความสำเร็จ และทดลองใช้จริง ผมถึงเข้าใจว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องเสี่ยง แต่ความไม่รู้ต่างหากที่เสี่ยงที่สุด หก. Mindset ที่เปลี่ยนชีวิตที่เปลี่ยน การเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินทำให้ผมได้มากกว่าเงินเก็บ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน มันทำให้ผมมองชีวิตระยะยาวมากขึ้น มีวินัยกับตัวเองมากขึ้น เลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิตได้ชัดขึ้น และที่สำคัญคือ ผมรู้สึกว่าอนาคตอยู่ในมือผมเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค หรือเศรษฐกิจ ถ้าอยากเริ่ม คุณต้องเริ่มจากวันนี้ หลายครั้งที่ผมเจอคนพูดว่า เอาไว้พร้อมก่อนแล้วค่อยเก็บ หรือขอหาเงินเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยลงทุน ซึ่งผมเองก็เคยคิดแบบนั้น แต่ผมบอกเลยครับว่า ถ้ารอให้พร้อม คุณจะไม่มีวันเริ่ม ผมเองเริ่มจากเงินเดือนธรรมดา เริ่มเก็บจากหลักร้อยต่อเดือน จนกลายเป็นหลักพัน และต่อยอดเป็นการลงทุน มันไม่ใช่เรื่องจำนวนเงิน แต่มันคือการเริ่มลงมือ บทสรุปใหญ่ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้จากประสบการณ์ทั้งหมดก็คือ อยากมีเงินเก็บ อยากมีอนาคตการเงินที่มั่นคง คุณไม่จำเป็นต้องรวยตั้งแต่แรก แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการใช้เงินก่อน เพราะ Mindset คือรากฐาน ถ้าคิดถูก การกระทำจะถูกตาม และผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนด้วย ตรงนี้ผมยังไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล แต่ผมมีความมั่นใจว่าเส้นทางที่กำลังเดิน จะพาผมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้แน่นอน และทั้งหมดนี้เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินเท่านั้นเอง ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ